ติดตามละ
เฮ้ยเพื่อนฆ่าเองเลย โอ้ย มาดิ
ไอ้เหี้ยวิเอ็งไปแล้วมันไปเรือกันยังไงอุ้ยมาได้ไง
โอ้ยตายเลยโอ้
เราเป็นคนฆ่าเองไง
เฮ้ยค่ะ FC มาฆ่าพี่ได้ไง นี่ไฟเลย
โอ้ขี้โกงอ่ะไปเองมีโลกป้องกันอ่ะ
<laughs> ก็ตายก่อน
โอ้ไปตายก่อนตายหลังไม่เกี่ยวเลย
อะไรเนี่ย เอ้า เอ้าโดนอะไร
เราตกตาย
เอ้า เอ้ยอะไรวะเนี่ย speed coil โอ้ยตายเลย เอ้าเราเผลอไปกด speed coil โอ้
นี่ไปเรามาใต้ท้องเรือว่ะ
ใต้ท้องเรือเดี๋ยวไปหา
มาหาเราไม่ได้หรอ
โอ้ยตก โอ้ ตกเลยตกเลย
พี่ไปเรากำลังยิงเรือเองแบบโคตรรัว
เฮ้ยผมโกรธผมโกรธ
พี่ไปอ่ะเดี๋ยวเราตาย
<laughs> โอ้ยเอาเรือแตกเอาอะไรวะ
ไปแบบโคตรโศกกังอ่ะ
<laughs> แบบสุกกัง โอ้ยเพื่อน <laughs> ตายเลย
ไปเองตายโคตรสมศักดิ์ศรีอ่ะ
สมศรี ตรงไหนวะ
ไปกำลังยิงเพื่อนเองตาย
เฮ้ยอย่ายิงเพื่อนเราเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยตัวรถเกียร์เลย
เสียร้อย
เสียชีวิตครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แบทแมนแบทแมนมาแล้ว
โหโคตรเก่งอ่ะ เก่งจัดอ่ะ จอมทำไมพี่เก่งขนาดเนี้ย
ผมเก่งสุดในเยาวราชเฮ้ย นี่เราอยู่ข้างหลังเลย เอานี่เป็น
จงอย่าเดินกบจงอย่าอยู่เอ้าจะเข้าใหม่วะโอ้เราเข้าไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้ย
โอ้ยโดนเกียร์โดนเกียร์ โอ้ แบบโศกกังจัด โนซิกมา <laughs> เออมันก็เหมือนเรานั่นแหละตอนนั้นเรือใหม่อ่ะ
ไอ้สัตว์เรือแตก
ฉันมาเอ้ยอ้าว ตัวนอนไปเยาวราชอ่ะอ้าว
ตัวเต้นตัวตายอ่ะ
โดดเต้นโดดอาย มาดิเอ้ย <laughs> ตาย
ไปแล้ว
ตายสมศักดิ์ศรี <laughs> อ้าวตายแล้วตายตามด้วยเลยอ้วก
เราเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยเพื่อนมันมีให้ซื้อนั่นด้วยอะไอเครื่องมืออะ
แล้วผมจะมายิงเรือฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
โอ้
เครื่องบินดีซัด
เฮ้ยเพื่อนมันเอาจำนวนค่าคนอะมาเป็นเงินได้เว้ย
แต่ว่าตอนนี้ไปเรากำลัง ยิงข้างบนเรืออยู่
เฮ้ยเอ้ยตรงแมปอีกแล้ว
ไปเรากำลังยิงข้างบนเรืออยู่นะเว้ย
เอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้
โอ๊ยไป
อะไร
เรายิงเรือเองจนเรือเองมันจะพังอะ
เอ้ย
เราอยู่ข้างบนเนี่ย
เฮ้ยโดดเต้นโดดอายเอ้ยตายเลย โอ้ยเลิกยิงเรือเราดิ โอ้ยโอ้ย ยิงคนไม่ได้สักคนอะ Point of view หาเพื่อนมาเล่นแบบโอ้ อืม อ๋อ
โอ้ไปขี้โกง
ขี้โกงอะไรตอนเองมีบาเรียมาฆ่าเรายังไม่พูดเลย
ทำไมไม่ไปแบบมันเป็นที่อะไรวะ
<laughs> แมปมันโดดเต้นโดดไอ
ทำเมื่อไหร่ได้ยินเป็นสปีดอีกเลย
มาดิ นี่คือการสู้ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดในโลก โอ้ โอ้
ไปเราวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย เอ็งไปเอา speed coil มาจากไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันไม่ตาย เฮ้ย มันยังไม่ตายเหมือนกันเอ้ย
แต่เขากำลัง
ถืออันนี้พกติดตัวไว้เลย โดดเต้นโดดไอ
อยากโดนเยสตูด
เฮ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย คุณฆ่าเพื่อนผมอ๋อ
กูเก็บหมดอ่ะ
กลางซิงมา
อุ้ยแม่งเพื่อนมึงแม่งโคตรขี้โกงอะ เพื่อนนายขี้โกงมาก เอ้า เจอ
โอ้ยโอ้
เราขี้โกง
ฮะ
เราขี้โกง
มันอยู่แล้วแต่ระบบเกมมันไม่ได้ขี้โกง เฮ้ยมันเป็นฝ่ายเราอยู่นั่นแหละโอ้ยยิงฝ่ายตัวเองโอ้ย
เอ้า
เอา <laughs> เพื่อนเองฆ่าเพื่อนเองฆ่าเองตายอ่ะ
ไอ้สัตว์เพื่อนเวรในละคุณ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมือเราหายมือเราหาย <laughs> มือหาย โอ้
เรือมึงเป็นเชี่ยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยเครื่องบิน vs เรือ เอา <laughs> ตายสมศักดิ์ศรี โอ้ยตาย ตายแล้ว
ตอนนี้ผมจะมายิงเรือตัวเอง
เอ้า
ไม่ไปเรากำลังปีนไปหน้าเรือเอง
พี่กายครับอย่าทำผมเลย โอ้ เมื่อกี้หลบโคตรโคตรดิจิตอลอ่ะ เฮ้ยอย่าทำบันไดเรา เอ้ยไฟไม่ได้โอ้
ไปเราเล่นวิธีคนโกง
ระเบิดเลย โอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้ ทำไมเดินเร็วจังวะ
เราเอา speed coin มา
นี่ซื้อด้วยดิ speed coin โอ้ฆ่าไม่พอเรายังฆ่าไม่ถึง10 คนเลย โดดเต่นโดดไอ
เองรู้ป่าวว่าโจเตโซไดแปลว่าอะไร
อยากโดนตอก
อยากโดนเยสตูด
เฮ้ยตายอีกแล้วว่าเป็นว่าอะไรวะ
ไอ้ไปมันซื้อไง
อะไรนะ
มันซื้อไง
ซื้อไงคืออะไร
ซื้อไง
ซื้ออะไร
ไอ้ไปเราซื้อบิตคอยน์มาได้แล้ว
เฮ้ยทำไมวิ่ง มันวิ่งเร็วจะบ้าอยู่แล้วอะ
ไปเราไปช่วยฝั่งมัน
ได้ได้ได้โอ้ย ยังฆ่าคนไม่ตายเลย
ขอโทษนะเพื่อนเราไปฝั่งเองไม่ได้
อ้าว
ไอ้เชี่ยเรือกูแม่งฆ่ากู
เฮ้ยทำไมเรือเราไม่ reset spawn บ้างวะ
ไม่ปักคุณจริงๆเราไม่ได้ใช้บิตคอยน์นะเว้ย
เอ้า มันเป็น bug เหรอ
ใส่มาไม่ใช่บั๊กเลย เองเห็นปุ่มวิ่ง ตรงข้างขวาปะ
อ๋อเรารู้แล้วเราลืมกดปุ่มวิ่ง
เฮ้ย ว่าแล้วทำไมมันวิ่งช้า ไอ้สัตว์ดูแม่งเลยเหี้ย โอ้เรือเองแม่งวิวัฒนาการเร็วเลยวะ
เอาตายอีกหลีไอ้เบคอนยังฆ่าคนไม่ได้สักคนเลย ยิงเรือตัวเองเลยอะ โอ้ตายอีกเลย
เราฆ่าเอง
เพื่อนเราไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยอะไรเนี่ย
ไม่ปะคือ ปีเราดีเองอะ
เนี่ย point of view มันฆ่าใครไม่ได้เลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> เล่นเองด้วย ไอ้สัตว์เออ เฮ้ยมาดิเอาไปได้ไงวะ อย่าล้มนอซ่าไปละ เอา
สวยเพื่อน
เออตายอีกแล้วไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไปบอกว่ากูโดนเกลียนกูโดนเกลียน เอ้ามึงจะกดหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
ฉันคือการล้างแค้นเออ
ไปอยู่ก่อนไปเราจะไปเนี่ยโอ้ยแล้วไข่แม่งกดไว้ไอ้สัส มึงก็ไปสักทีดิ
นาซาก็ช่วยเธอไม่ได้เพราะเธอไปนอกใจไม่ได้ไปนอกโลก
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิ
โอ้ ตายอีกแล้ว
คอปเตอร์พี่ก็มีให้กลับมาจับเอวพี่สิครับฟังมาเยอะ ไปเรากำลังจะได้ไปแล้วได้ไปนอกโลก
เฮ้ย
นอกโลก
เฮ้ยนอกโลกไม่เราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เราจะยิงเรือเอง
บ๊ายบายนะเพื่อนเรามานอกโลกแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไปไม่ได้
เราจะทิ้งและเราจะทิ้งเครื่องไว้ที่เรือสีแดง
เฮ้ยอย่างูเราตายเลยนะวุ้ย
ไม่ไปเรามานอกโลกจริงเนี่ย
หรออยากไปด้วยวะ
เออไปแล้วกัน เอาเฮ้ย
อะไร
กูโดนเจียนกูโดนเจียน
ฉันไปสีน้ำเงินไม่ได้
ไอ้มันเป็นระบบที่โคตรดีเลยเว้ย เอา ไปเองหรือเปล่าว่าทำไมเราถึงเอา
ทำไม
แม่งพอบินไปสักพักอ่ะ แม่งทิ้งกูลงมาเลย เกมหนึ่งเหี้ยแม่งเรือมึงพังอ่ะ
โอ้ยไอใครไม่รู้เนี่ย
ไปเป็นแบบกระเทิมแบบนี้มันกัง
ลิงกังกู